สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาตามกันต่อนะครับกับสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับ ซึ่งเป็นสองสูตรเก่าที่เข้ามานะครับ จากงวดที่แล้ว สองสูตรนี้ลงเทียบชนไว้นะครับ ของงวดที่แล้วชนกันอยู่สี่ตัวนะครับ ห้า หก แปด เก้า กับผลรางวัลที่ออก หก หก ห้า หลักหน่วยบนนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขห้า เดี๋ยวงวดนี้ลองมาตามดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมได้ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สถิติเทียบชนกันจากงวดที่ออก หกเก้าศูนย์ นะครับ เข้ามาก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ สิบ งวดติดนะครับ สถิติเข้ามาจากงวดเดียวกันนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับ เทียบชนจากงวดที่ออก หก เก้าศูนย์ นะครับ เรามาดูสูตรนะครับ ลงงวดแรก หนึ่ง กันยายนนะครับ เข้ามานะครับ หนึ่ง กันยายน แล้วก็ สิบหก กันยายนก็เข้ามา แล้วก็ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ กับผลรางวัลที่ออก หก หก ห้า หลักหน่วยบนนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขห้า ที่เห็นผลงานก็ สาม งวดติดนะครับ สูตรนี้ แต่สถิติย้อนกลับไปนี่ก็จากงวดที่ออก หกเก้าศูนย์ นะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับ ของงวดนี้ หนึ่งบวกห้า เป็นหกนะครับ หกบวกแปด เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสอง เป็นสิบหก ได้เลขหก ตัวแรกลบหนึ่งนะครับ เหลือห้า ห้าบวกสองนะครับ ได้เลขเจ็ด แล้วก็เจ็ดบวกหนึ่ง ได้เลขแปด แปดบวกหนึ่งนะครับได้เลขเก้า ทั้งหมดห้าตัวนะครับสูตรนี้ หกห้าเจ็ดแปดเก้านะครับได้เหมือนเดิมนะครับ ของงวดที่แล้วก็หกห้าเจ็ดแปดเก้านะครับ ของงวดที่แล้วสามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก ของงวดนี้ห้า หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหกได้เหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักหมื่นนะครับตัวแรกมาบวกด้วยหลักสิบล่าง แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับสถิติจากงวดเดียวกันเป็นตัวเลขห้าตัวเหมือนกัน สถิติของสูตรเข้ามายังไม่ผิดนะครับสูตรนี้ งวดแรกที่ลงสิบหกกันยายนนะครับเข้ามา แล้วก็หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาก็เข้ามานะครับ กับผลรางวัลที่ออกหก หกห้า หลักหน่วยบนนะครับเลขห้าเข้ามา นี่เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ สถิติยังไม่ผิดนะครับ แต่ว่าก็เป็นตัวเลขห้าตัวก็เยอะอยู่นะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหกนะครับได้เลขหก เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ ห้าตัว ก็จะเป็นเก้า สอง ห้าแปด สิบหก ตุลาคมนะครับหกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้ หกเก้าสองห้าแปดนะครับ ก็ได้เหมือนเดิมอีกเหมือนกันนะครับสูตรนี้ หกเก้าสองห้าแปดนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหน่วยล่างนะครับบวกกันสองครั้ง แล้วก็หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สอง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ หกเก้าสองห้าแปดนะครับได้เหมือนเดิมนะครับหกเก้าสองห้าแปด ฉะนั้นตัวชนก็ต้องชนกันสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมเขียนวันที่นะครับ สิบหก ตุลาคมหกเจ็ดนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับชนกันสี่ตัว ห้าหก แปดเก้านะครับห้าหกแปดเก้า ชนกันเหมือนเดิมนะครับห้า หก แปด เก้า สิบหก ตุลาคมหกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่ตัวไหนจะมานะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ งวดที่แล้วเลขห้ามาแล้วนะครับจะมีมาหรือเปล่านะครับ หกแปดเก้านะครับหรือว่าเลขห้ายังจะกลับมาอีกในตำแหน่ง หลักหน่วยบนนะครับท่านผู้ชมก็ ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับแต่ถ้าจะวัดดวงวัดใจไปกับสูตรเลือกคู่คี่นะครับงวดนี้ สูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับ ได้เลขคี่นะครับได้เลขคี่ถ้าเอาตามสูตรคู่คี่ก็ ห้ากับเก้านะครับ มาไม่มานะครับท่านผู้ชมลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ ก็เพิ่งเป็นชุดแรกนะครับหลักหน่วยบนนะครับที่ลงนะครับ ก็ยังมีอีกหลายสูตรนะครับเดี๋ยวค่อยพิจารณากันไปนะครับ ว่า ตัวไหนนะครับน่าจะมีโอกาสนะครับความน่าจะเป็น เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับก็ดูไปหลายๆสูตรก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเปรียบเทียบเอา ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ